กฏแห่งกรรม เรื่อง สามทัพธรรม ตอนที่ 3 เครื่องผูกโลกนี้มีแต่ทุกข์ ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อมาถึงตอนนี้แล้ว พอจะรู้ตัว และยอมรับได้แล้วหรือยังว่า ผู้ที่ถือตนว่าเป็นผู้ชนะดังกล่าวมาแล้วข้างต้นนั้น แท้จริงก็คือเป็นผู้แพ้แล้วโดยไม่มีเงื่อนไข เมื่อแพ้แล้วยังผูกมัดตัวเองด้วยข้อผูกมัดอีก3ประการ ตามที่มีพระพุทธบัญหารว่า ปุตตะคีเว ภริยา หัตเถ ธนปาเท เครื่องผูก3อย่างคือ ภรรยาบุตรทรัพย์สิน เป็นเครื่องผูกอย่างหลวมๆแต่เหนียวแน่น ยิ่งดิ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งรัดเข้ามาเหมือนกับเชือกผูกขาหมู ยิ่งดิ้นเชือกก็จะเชือดเอาหนังแล้วก็เนื้อจนเข้าถึงกระดูกได้ เมื่อมารู้ตัวว่าเป็นผู้แพ้แล้ว และพยายามต่อสู้เพื่อเอาชนะกลับคืนมานับว่าเป็นการดี แต่ผู้ที่แพ้แล้วและเข้าใจว่าตนได้ชัยชนะนี่สิ มันลำบากหน่อย คิดไปอีกอย่างก็ดีเหมือนกัน การต่อสู้เป็นทุกข์ยอมแพ้เสียแล้วไม่ต้องทำ และปรารภอะไร ให้เปลืองสมองอีกสบายดี วีรชนทั้งหลายถือว่าการเสียชีวิตในสมรภูมิมีเกียรติกว่าจะยอมแพ้แล้วเสียชีวิตโดยไม่มีการต่อสู้อะไรเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า โลกนี้มีแต่ทุกข์นอกจากทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไปไม่มีอะไรเลย อธิบายความว่า ความทุกข์เพราะการอยากได้แล้วแสวงหา เมื่อได้มาแล้วทุกข์นั้นก็หมดไป แล้วทุกข์เพราะการอารักขาอีกการใช้จ่ายตัวอย่างเช่นค่าอาหารผ้านุ่งห่มที่อยู่อาศัยบ้านเรือนเหล่านี้เป็นต้น เมื่อทุกข์เหล่านั้นหมดไป ก็ทุกข์เพราะปรุงแต่งอาหารรับประทานเสื้อผ้าที่ต้องซักฟอกทำความสะอาดอีก โดยเฉพาะอาหาร มันจะเข้ามานอนอยู่ในท้องของเราสักพักหนึ่ง แล้วมันก็ต้องบังคับให้เรานั้นไปส่งเสียมันออกถ่ายมันออกไป ถ้าหากว่าบังคับให้มันเดินหรือว่าวิ่งเช้าสายบ่ายค่ำดึกดื่นต้องตามใจมันทุกอย่าง จะรีรออยู่ไม่ได้เด็ดขาด จะทำให้สกปรกหรือว่าเหม็นแสนเหม็นมันบังคับให้เรานั่งเฝ้าอยู่เป็นคู่กับมันจนกว่ามันจะเสร็จภารกิจของมันนั่นแหละ ท่านเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่า ในรสอร่อยของอาหารนั้นเป็นสุขหรือว่าเป็นทุกข์แล้วใครเป็นผู้รับความสุขรับความทุกข์นั้นกันแน่ สุขเพราะลิ้นรับรสอร่อย และความสุขนั้นก็จะจางหายไปหมด ต่อไปก็ทุกข์เพราะนำทุกข์นั้นไปถ่ายออก เมื่อนำทุกข์นั้นไปถ่ายออกแล้วก็จะมีทุกข์อื่นๆเข้ามาแทนที่อีก ก็ทุกข์เพราะความอยากอีก ความหิวอีก หารักษาใช้สอย ก็รับประทานอีก สุดท้ายก็ถ่ายความทุกข์นั้นออกมา วนเวียนโคจรอยู่อย่างนั้นตลอดชาติ คนเรามีไถสอง ปากอยู่คนละไถ เก็บอะไรใส่ไม่รู้จักเต็มสักที พอใกล้จะเต็มทีไรมันก็ต้องออกมา ผู้ไม่ได้พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะหลงเพลิดเพลินอยู่กับความทุกข์เหล่านั้น ถือเอาความทุกข์เหล่านั้นมาเป็นความสุข แล้วก็เพลิดเพลินมัวเมาอยู่กับความทุกข์เหล่านั้นอีก ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอให้อดใจติดตามการต่อสู้ของมนุษย์พวกเราทั้งหลาย ดังจะแสดงต่อไปนี้ ผู้ที่มีแฟนและมีสมาชิกในครอบครัว พอสมควรดังกล่าวมาแล้วข้างต้นนั้น ความรักใคร่ชอบใจหรือว่าหวงแหนในแฟนของท่านนั้น จะซาบซึ้งลึกตื้นหนาบางขนาดไหน ผู้มีแล้วทราบด้วยใจของตนเองได้ คนอื่นบอกไม่ถูกทั้งนั้น สมบัตินอกจากนี้ไม่ต้องพูดถึง พูดแต่เฉพาะแม่บทไว้ก่อนว่า เรื่องพันอย่างนั้น ท่านเคยคิดล่วงหน้าไว้บ้างหรือเปล่าว่า วันหนึ่งข้างหน้ามันจะคงทนอยู่ได้หรือไม่ กฎธรรมดามีอยู่ว่า หนุ่มแล้วก็จะต้องแก่ มีความรักแล้วก็จะต้องมีความชังตามมา มีความใคร่แล้วก็จะต้องมีความเบื่อหน่ายตามมา มีการเกิดแล้วก็จะต้องมีแก่เจ็บแล้วก็ตายไป มีเงินทองมากมายแล้วก็จะต้องมีจนบ้างละคนเราโดยมากชอบแต่บทต้นคือ รักเป็นต้นเหตุเพราะมันสนุกดี แต่บทปลายคือความชิงชังเป็นต้นไม่ชอบ เพราะมันเป็นความทุกข์ แต่ของอย่างนี้น้ำหนักเท่ากัน คือพูดถึงราคาแล้วบทปลายคือความชังและความทุกข์ก็มีค่าสูงกว่าเช่นกัน เมื่อท่านตรองให้ดีจนเห็นบทปลายเป็นของมีค่าดังกล่าวแล้วได้ ท่านก็จะได้เตรียมของไว้แลกเปลี่ยนเอาของมีค่านั้น คืออุบายของปัญญา ซึ่งเขาจะเอามาจำหน่ายให้แก่ท่านวันหนึ่งข้างหน้าอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นก็คือความเจ็บและความตายของคู่ชีวิตของท่านนั่นแหละ เมื่อท่านเห็นเข้าแล้วจะไม่มีการต่อหรือว่าถามถึงราคาว่าเท่าไหร่กันนั่น จะปรีเข้ามาสวมกอด แต่ไม่ได้สวมกอดด้วยความรักใคร่เสน่หานะ เหมือนเมื่อยังดีๆอยู่เลย แต่จะเอาความรักและความกลุ้มใจ เจือด้วยความโศกาอาดูรแสนสาหัสเข้ามาแทนที่ นี่แหละที่ว่าทุกข์มีราคาสูงกว่าความสุข และในกรณีเดียวกันนี้ถ้าผู้มีปัญญาพิจารณาเห็นค่าของบทปลายเป็นของมีค่าสูงกว่าบทต้นดังที่ได้แสดงมาแล้วนั้นเป็นผู้ไม่ประมาทเตรียมของไว้แลกเปลี่ยนอยู่เสมอ โดยการพิจารณาเรื่องเหล่านั้นให้ลงเห็นเป็นพระไตรลักษณ์ และจะต้องพลัดพรากจากกันไปตามวิบากของขันธ์แล้วก็แสวงหาสิ่งป้องกันไว้ มีการบำเพ็ญคุณงามความดีตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นพื้นฐาน แล้วยกทัพขับเคี่ยวกับศัตรูนั่นก็คือความทุกข์และการเสียชีวิต เพื่อให้พ่ายแพ้ตามกระแสพระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าทุกข์เป็นของไม่ควรละแต่เป็นของควรต่อสู้ ความทะยานอยากได้ความสุขหรือไม่อยากให้มีความทุกข์ตั้งหากล่ะ เป็นของควรที่จะละ ผู้ที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ในโลกนี้ก็ล้วนแล้วแต่ยกทุกข์ขึ้นมาเป็นเหตุทั้งนั้น ไม่ว่าจะทำนาทำสวนค้าขายรับราชการเป็นทหารตำรวจต่างๆเหล่านี้เพราะเห็นความทุกข์ไม่มีเงินใช้ทั้งนั้น หนุ่มสาวบางคนทำบุญตักบาตรเพราะปรารถนาแฟนที่ตนต้องการมานาน เมื่อได้คู่รักมาแล้วบางคนทำบุญเพื่อให้ได้ลูกชายเป็นคนหัวปีอีก หรือไม่ให้สามีมีแฟนใหม่ ก็มีบางคนเมื่ออยู่ในโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนปรารถนาว่าได้สิ่งนั้นมาแล้วจะได้ความสุขเมื่อได้มาแล้วกลับตรงกันข้ามก็มีจึงเป็นเหตุให้เบื่อหน่าย ความทุกข์ทั้งหลายในโลกนี้จึงได้พยายามทำคุณงามความดี ทำทานรักษาศีลเหล่านี้เป็นต้นเพื่อผลอันเลิศในสุคติเบื้องหน้า ถ้าผู้มีปัญญา มองเห็นโทษของความทุกข์ในความปรารถนานานาประการว่า มันเป็นต้นเหตุของกองทุกข์ทั้งปวงแล้ว มาพยายามระงับความอยากด้วยการอบรมสมถะและวิปัสสนา จนรู้แจ้งแทงตลอดในสัพพเยยธรรมทั้งปวงพ้นจากบ่วงของมาร ถึงซึ่งพระนิพพานเป็นที่สุดเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ยกความทุกข์ขึ้นมาเป็นเหตุทั้งนั้น แต่ถ้าผู้ไม่มีปัญญาเห็นความทุกข์เป็นของไม่มีค่าทั้งไม่เป็นที่ปรารถนาแล้วจะเป็นผู้ประมาทไม่สามารถหาของไว้แลกเปลี่ยนเอาแล้วจะเสียใจนอนระทมทุกข์อยู่แต่ผู้เดียว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าความโศกเกิดจากความรัก ความกลัวก็เกิดจากความรักถ้าความรักไม่มีเสียแล้วความโศกและความกลัวจะมีมาแต่ที่ไหน มีนิทานเรื่องเล่าเบาสมองว่าดังได้สดับมายังมีบุรุษสมองใสคนหนึ่ง ได้ทัศนาการเห็นพระราชาเสด็จพยุหยาตราด้วยพลนิกรเป็นอันมาก ชายผู้นั้นเขามาจินตนาการในใจของเขาแต่ผู้เดียวว่า แท้จริงแล้วพระราชานี้มีอำนาจวาสนามาก จะเสด็จไปณที่ใด สถานที่นั้นๆก็จะไปด้วยพลนิกรห้อมล้อมเป็นบริวารถึงขนาดนี้แล้ว พระองค์ยังจะทรงเกรงกลัวต่ออริราชศัตรูอยู่หรือ เมื่อเธอได้คิดแล้วได้โอกาสจึงเข้าไปเฝ้าพระราชา กราบบังคมทูลตามความจินตนาการของตนว่า ข้าแต่เทวะ ข้าแต่สมมุติเทพ พระองค์ประกอบด้วยพลพยุหเสนามากมายถึงขนาดนี้แล้ว พระองค์ยังจะทรงกลัวต่ออริราชศัตรูอะไรอยู่อีกหรือพะยะค่ะ พระราชาทรงตอบว่ายังมีอยู่เธอ นั่นคือนายทหารชั้นผู้ใหญ่ เพราะเขามีกำลังทหารมากกว่าเรา เมื่อบุรุษนั้นได้ฟังแล้วก็ยิ่งมีความสงสัยเป็นกำลัง เขาจึงเข้าไปหานายทหารชั้นผู้ใหญ่แล้วถามว่า ท่านผู้เป็นนายพล ท่านเป็นผู้มีพวกพลลูกน้องล้วนแล้วแต่ทหารหาญ อันมีสรรพอาวุธครบมูลบริบูรณ์ใครๆก็เกรงขามท่าน แม้กระทั่งพระราชาแล้วตัวท่านเองเล่า ยังเกรงขามใครอีก ท่านนายพลได้ตอบว่า เรายังเกรงนายโจร เพราะนายโจรนั้นเราไม่ทราบตำแหน่งแหล่งที่อยู่ของพวกมัน มันอาจจะมาหลอกโจมตีเราเมื่อใดก็ได้ บุรุษนั้นเมื่อได้ฟังคำของนายพลเช่นนั้น ก็ยิ่งทำให้เขาเกิดความสงสัยเป็นทวีคูณ เขาจึงได้เสาะแสวงหาที่อยู่ของนายโจรจนพบ แล้วก็เข้าไปถามนายโจรว่า ท่านนายโจร นายพลทหารท่านมีลูกน้องมากถึงเพียงนั้นแล้ว ยังเกรงกลัวต่อนายโจรอยู่ ส่วนนายโจรล่ะ ยังเกรงกลัวต่อใครอีกหรือ นายโจรคนนั้นเขาก็ตอบว่า เรายังเกรงกลัวแต่เมียของเราคนเดียวเท่านั้นนั่นแหละ นิทานเรื่องนี้เท็จจริงอย่างไรไม่รับรอง ที่รับรองก็โดยพุทธพจน์ที่ว่า ความกลัวเกิดจากความรัก ดังที่ยกขึ้นมาอ้างข้างบนนี้แล้ว ก็จะเข้ากันได้กับคำที่แสดงมาแล้วข้างต้นนั้นว่า เป็นผู้ยอมแพ้ใจของตนเองด้วยความรัก กลัวหรือว่ายอมแพ้ ก็คงจะได้ความอย่างเดียวกัน การต่อสู้ทั้งหมดดังที่แสดงมาแล้วข้างต้นนั้น เป็นการต่อสู้เพื่อประโยชน์ความสุขของผู้ที่ยังมีการเกิดอยู่บนโลกใบนี้ เมื่อเกิดมาแล้วจำเป็นจะต้องมีการต่อสู้อย่างนั้นอยู่ตลอดกาล ผู้ที่มีปัญญาทั้งหลายเมื่อมาพิจารณาเห็นคุณและโทษ บนโลกใบนี้ตามที่เป็นจริงแล้ว จึงไม่ยอมลดละพยายามต่อสู้กับศัตรูภายใน อันเป็นตัวการใหญ่ประจำชีวิตของตน สมกับพุทธภาษิตที่ว่า ผู้จะพ้นความทุกข์ได้เพราะความเพียร ความเพียรเป็นยาขนาดวิเศษของผู้ที่มีปัญญา แต่ตรงกันข้าม ความเพียรเป็นยาพิษอย่างร้ายแรงแสลงโรคขี้เกียจของผู้โง่ ผู้จะไม่เห็นคุณค่าของความเพียรแล้ว อาจจะคิดว่าความขยันหมั่นเพียรในภารกิจต่างๆมันเป็นทุกข์ลำบากเหนื่อยยากมิใช่หรือ จริงดังนั้น คนที่ตกน้ำไม่ยอมว่ายน้ำ มีหวังเสียชีวิตโดยถ่ายเดียวจะรอดมาได้แต่เฉพาะคนที่ว่ายน้ำได้ หมายพึ่งตนเองเท่านั้น ความทุกข์กับความเพียรเท่านั้นที่มีค่ามากบนโลกใบนี้ หากไม่มีความทุกข์กับความเพียรเสียแล้วใครๆบนโลกใบนี้จะไม่ทำความดีเพื่อพ้นจากความทุกข์บนโลกนี้และโลกหน้าตลอดถึงนิพพานได้เลย ในปฐมเทศนา พระพุทธองค์ทรงยกความทุกข์ขึ้นแสดงแก่พระปัญจวัคคีย์เป็นอันดับแรก ไม่ได้ทรงสอนให้ละแต่ทรงสอนให้ยกไว้เป็นตัวประธานคือให้เอามาเป็นอารมณ์ ตลอดพระธรรมเทศนาในการเดียวกันนี้ไม่ปรากฏณที่ใดเลยว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้เอาความสุขมาเป็นอารมณ์ จึงโดยอนุมานว่าอันความทุกข์นั้นเป็นของมีค่ามาก พระพุทธองค์และพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย ท่านจะบรรลุธรรมะอันสูงสุดหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายได้ ก็ล้วนแล้วแต่ใช้ความเพียรเพ่งพิจารณาด้วยปัญญาอันชอบในความทุกข์นี้ทั้งนั้นนั่นเอง จากบทบรรยายโดยหลวงปู่เทศเทศรังสี โปรดติดตามในตอนต่อไป ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอพระคุณสวัสดีครับ